คลิปนี้บ่มีหยังหลายจ้าพี่น้อง คลิปนี้สิพาไปเบิ่งหยังติพาไปเบิ่งอาณาจักรผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ บอสบิ๊กเพิ่นพาเบิ่งอาณาจักรเพิ่นจ้า ก็บ่มีหยังหลาย สิอยากบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เห็นของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ซื้อเงินสดสร้างเงินสดหมดนะคะ ไปเบิ่งคลิปจ้า
อันนี้ข่อยกำลังขี่ออกไปที่บ้านแม่ข่อยอยู่หลังนี่เห็นแล้วเขาซอยผุนย่ำเขาเฮ็ดบ้านแม่อยู่แถวนี้ล่ะกำลังเจออยู่อยู่มันตามไปบ่บ่ตามให้เขาสูงสูงออกสัตว์ให้เป็นบ้านแล้วสิเนาะ
เสริมเสาเสาปูนขึ้นมาแม่แล้วก็เฮ็ดเฮ็ดฐาน
แบบเนี้ย
อืม
ลอยๆแบบเนี้ยตรงนี้ว่าว่าจะทำบ้านให้แม่นกกำลังหาอยู่จะมุมไหนให้แม่นกอยู่
ใช่
ตรงข้างหน้าก็ไม่คือหรืออาจจะต่อกันมองไงมองมองกันแคมปิ้งเขาอยู่ไหนเขาเป็นบ้านแม่นก
อยู่ข้างหน้าเลย เข้าหน้าบ้าน
บ่ได้
นี่แหละ
อยู่หลังซะ
<laughs>
แล้วกลายไปคนเข้าบ้านกูเขาก็เสียเบิด
เวลา
แล้วไม่ยิน
เดี๋ยว
อยู่มุมแบบสั่น
ว่าจะได้รับแขกง่ายๆไง
บ้านแล้ว รับแขกอะไรคะ
แขกไปใครมา
บ้านพักคุณเจมอะไรมันอยู่นี่คะ
ใช่
แถวนี้น้ำท่วมไหมจ้าไม่ท่วม ไม่เคยท่วม
ศึกษามาแล้วปีหนึ่งนะครับ ไม่ท่วมครับตรงนี้
มันมีการถ่วมบ้านอยู่ในเบื้องมันเห็นไหมอยู่ในเบื้องอ่านอ่านเดี๋ยวอันนี้อันนี้ขึ้นงานเด้อ
เออแล้วยืนยืนตรงนี้เด้อ
ขึ้นงาน
เนี่ย โอเค แล้วพื้นธรรมดาเด้เห็นไหมล่ะท่วมหัวคนพุ่นน่ะ เนี่ย อย่างนี้น่ะ
แต่ไม่มองในความนั้นเมื่อของแกไม่มองดูแล้ว
<laughs> อีหลีครับพี่น้องคำเมืองคำเมืองนี่ท่วมเมืองขอนแก่นไว้หมดอยู่แล้วพี่น้องเอ้ยนี่ อันนี้พื้นบ้านนะครับ พื้นบ้านปกติธรรมดา ตรงนั้นคือพื้นธรรมดา แล้วบอสยืนอยู่ตรงนี้
เข้าหัวไหม
ท่วมพอดี อ่ะคันคันท่วมหัวคนเห็นไหมวะมึงนี่ก็ยังหลอดอยู่อ่ะคันท่วมหัวคนในขอนแก่นน่ะ
ฮันตุมบอกนี่นั่น
อีหลี
ขอนแก่นไปซื้อเรือโนซื้อเรือโนอามาพายเลยจ้า
ใช่จ้า
เรือโนอาน้ำแก๊ส
ได้ ได้ซื้อเรือมาพายแล้วจ้ะ
โนอาไม่สั่ง
ด้านหลังทำรีสอร์ทสวยๆได้เลยนะคะ
ทีนี้มุมมองนี่นะย่าไปปุ่นนะ
อืมบรรยากาศร่มรื่นมาก
นาตีบอกอีภาษาถ้าคนไหนมันมันบอกไม่ได้ไหมมัน
ที่ก็ไม่เห็น
มันไม่เห็นปล่อยเขาเถอะ
เขาไม่ได้อ่าน
เพราะผมเราสร้างเขาถอ
เขาไม่ได้ค่ะ <laughs> ผมไม่ได้อ่านครับวันนั้นพี่น้องเอ้ย
คนเจ็บ นี่นะปล่อยผ่านเถอะ
ใช่
อะไรที่มันเล็กน้อยขนาดก็ปล่อยผ่านไปเถอะเขากดของรถ
<laughs> นกน้อยทำรังแค่พอตัว ตัวใหญ่มากเลยนะบอสบิ๊ก
ซื้อเที่ยงข้างบ้านเมโนเมโนแกมาอยู่บ้านฉันเด้ออยู่คนละหลัง
ทำให้ต่างหากด้วยจ้า
ขากัน แม่ลูกผูกจิต เชื่อมจิตดีๆมัน ใครยีดอกแม่น้องเราเอาบักม่วงไม่กินดูจุ๊พูดตรงนี้เป็นมากเลยเป็นมากเลย ก็ยังอยู่เนี่ย
มันจอมันดรอปแสงเหรอมันไม่เห็นจอ
สร้างมันเอาข้ามเอาข้ามมันรู้สึกอะไร
รู้สึกว่ามันถึก
แสงลงมาหน่อยเอาแสงขึ้นหลายเรื่อง
เออ
บ้านพักพนักงานอยู่นี่
ตรงนี้คือบ้าน
คือที่ระยางคือระยางแล้วมันจะเป็นปอบ
เนี่ย โล่งๆตรงนี้ครับจะเป็นหอพักนะครับผม
มันจะเป็นปอบ ใครจะไปก่อนเลย มองนี่แหละเป็นบ้าน
อืม ตรงนี้คือบ้านพักที่โล่งๆตรงนี้นะครับผมแล้วก็เป็นที่จอดรถ เป็นทางเข้าเป็นนู่นนี่นั่น เป็นอาณาจักรแล้วพี่น้อง ราชอาณาจักร
โตเกียวบอก
แมน อายุน้อยหมื่นล้าน สิบ
เตี๋ยวเขาไปก๋วยเตี๋ยวอะไรเขาปิดหรือเปล่า
ปิดแล้วมั้ง
ปิดให้หมา
อืม สองคนหนึ่งหมื่นบ่
ฮะ
เข้าไปเวลา เดี๋ยวเขาสองคน
เดี๋ยวลง
ใช่
ครับผม ยี่สิบสี่เองยังไม่แก่เลย
ยี่สิบสี่ปีเก่งขนาดนี้ สี่พันห้าร้อยคนนะครับ แป๊บนึงหากุญแจรถก่อน เดี๋ยวค่อยออกออกถนนเลย
ไปดูปุ๊บ เรามีคลองชลประทานอยู่หน้าบ้านนะครับ อันนี้จะเป็นคลองพี่น้องอันนี้จะเป็นคลอง น้ำที่นี่จะเป็นแบบนี้เลยน้ำจะใสมากนะครับ เขาจะมีคลอง อย่างนี้อยู่หน้าบ้านเลยพี่น้อง คลองชลประทาน คลองชลประทานอยู่หน้าบ้านนะครับ ไปแต่เรียนที่ดีน้ำพี่น้อง จะไปงานเขาเขาสวนกวางมานี่ วันนี้เขาสวนกวางนะครับโตเกียว โตเกียวมิวสิก เอาปากกันนี่สิไปใส่ คือปีนหน้าปีนหลังยึกหน้ายึกหลัง มานี่มาดูสถานที่นะครับมานี่มา เติง มื่อนี้มีคอนเสิร์ตอยู่เขาสวนกวางพี่น้อง เขาสวนกวางนะครับจังหวัดขอนแก่นนะครับเป็นงานบวช
เอาเสียง
เป็นงานบวชพี่น้อง ปิดยังอ่ะ ปิดแล้วมั้งอ่ะ
ไม่คนเหรอ ไม่บอก
หน้าฝนน้ำท่วมไหมนี่โอ้ย คือถามดูแต่น้ำท่วมคือว่ากันถามดูถามด้านแท้
หมดแล้วจ้าแล้วนะ
หมดแล้วจ้า ขายดีเนาะ บอสท่วม บ้านมุจเจ้าน้ำท่วมถึงถามดูแต่เอ๊ะ ไปแสบมาแฝงมันกันหรือ ไปแฝงมันนวลมันกันหรือ เมืองบุรีรัมย์เมืองที่บ้านใหม่ชัยพจน์ หน้าบ้านเป็นคลองชลประทานหน้าบ้านมันเป็นคลองชลประทาน ส่วน เอา ไปจากนั้นอะไรที่ได้เข้าไปแล้ว บ่ทันพ้นก็ยึกหน้ายึกหลังอะเนาะบอสก็ได้ กำหนดสร้างเสร็จเมื่อไหร่ สามปีบ่สองสามปี สองสามปีพี่น้องโดนอยู่ โดนอยู่จ้า มือแรกมีกลุ่มปิดเด้อมือแรกมีกลุ่มปิดเวทีชีวิตวันที่สิบห้าขันซื้อมือแรกกลุ่มปิด มือแรกวงใหญ่นะครับมือแรกแสดงวงใหญ่เดี๋ยวผมปักหมุดให้นะครับ ขายตั๋วก่อน มือแรงวงใหญ่เวทีชีวิตอันเดียวกันเลยถ้าซื้อถ้าถ้าซื้อบัตรคืนเนี้ย วันที่สิบห้าไม่ต้องซื้ออีก พี่น้อง ซื้อบัตรคืนนี้สิบห้าไม่ต้องซื้ออีกด้วยครับ เดี๋ยวบอสปักหมุดให้นะครับ เป็นห่วงจ้า รู้อยู่ว่าเป็นห่วงแต่ว่าเวลาไลฟ์สดก็ฟังหน่อยเวลาพูดนะนะ คอยตอบคำถามเดิมตลอดเวลาไปได้พี่น้อง เอฟ ซี สีดาคอยว่าคอยบอกซ้ำๆคอยสื่อด้าดิชุดเต้ยวันนี้เป็นยังไงบ้างครับวันนี้ชุดเต้ยเป็นชุด วันนี้ชุดเต้ยเป็นแบบนี้ ท่านเอ๋ยมาเบิ่งโตเกียวหมู่เฮาโตเกียวกินข้าวกินนะอันนี้ชุดเต้ยเป็นแบบนี้วันนี้ วันนี้ชุดเต้ยเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับอันนี้ชุดเตยเป็นแบบใหม่ วันนี้งานหน้างานชมฟรี โต๊ะจีนเป็นพันเป็นหมื่นโต๊ะ เลิศมาก เลิศมาก ใครซื้อบัตรวันนี้นะครับวงใหญ่วันนี้นะครับรับชมวงใหญ่นะครับ รับชมวงใหญ่แล้ววันที่สิบห้าวันเวทีชีวิตอ่ะมูเจ้าบ่ต้อง บ่ต้องซื้ออีก อยากรู้ไหมว่าคนที่ชนะอันดับหนึ่งเวทีชีวิตอ่ามีมีทั้งหมดสี่ทีมเนาะ A B C D อยากรู้ป่าว่า คนที่ชนะเวทีชีวิตอ่ะการแข่งขัน โชว์น่ะโต The Tokyo of Show อย่างนั้น The Show of Tokyo มูจะว่าจะได้รางวัลอย่างเอาให้ทาย ให้ทายให้ทายให้ทายมา ทายมาทายมา บอสจะให้รางวัลอะไรกับทีมงานที่ชนะหนึ่งทีมเท่านั้นทายมาทายมา ทายมาทายมาพี่น้อง บ่ต้องไปให้แสงให้ค่ามันค่ะ เออใครเป็นอะไรก็ช่างก็เถอะ เก็บไปวุ่นวายน้ำทุ่มพี่บ้าพี่บอตัวเขานั่นน่ะ ก็อยู่ซื่อๆเขานี่นะอัสบะเฮ มาเครือสะพัดบ่ได้ไปหาเลยอยากไปหานำ พอเรากิน ไปไปแพ้แพ้รอในกลุ่มแล้วพะนะ คุณพันธิพา จะมาหาบอสที่พัทยาไหมนี่ ตั้งใจฟังแหน่ เอฟ ซี ตั้งใจฟังแหน่ยังบอกนะ ยังบอกกับตั้งใจฟังแหน่ น้ำบ่ท่วม น้ำบ่ท่วมจ้า ซื้อวันนี้ ได้ดู อี พี สี่สิบหก มากด้วยคุ้มมากใช่ วันนี้หน้างานชมฟรีแต่รับชมกลุ่มปิดนะครับ เป็นงานบวชงานบวช เพื่อนผมนี่แหละ เขาจ้างผม นางจ้างในราคาสองแสนห้า เพื่อวงเพื่อนเลย ตะกี้กับหูจากกับนางยอน เออละ ยอนนั่นละ แต่เขาก็มาจ้างเขาก็โอเคอยู่ โอเคอยู่นะ เร็วๆนี้เราจะไปคอน รางวัลไปเที่ยว อ่ะเม้นเข้ามาว่า ทีมที่ชนะเลิศจะได้ไปไหน จะได้ทำอะไรจะได้อะไร ซื้อกลุ่มปิดเมื่อวานนี้ ได้ดูใครซื้อกลุ่มปิด อี พี สี่สิบหกได้ดูคืนนี้และวันที่สิบห้าแบบเลิศๆนะครับผมแบบเลิศๆเด็กน้อยที่มาแข่งประกวดเวทีชีวิตนี่ เด็กน้อยทุกคนนี่ที่มาเนี่ย หนึ่งทีมที่ชนะนี่ จะได้ไป ฮ่องกง ฮ่องกงทั้งทีม ใครแข่งชนะ ได้รางวัลอันดับที่หนึ่ง ได้ไปฮ่องกง ทั้งทีม
อ่า ไปย่อง
ไปเที่ยวฮ่องกงทั้งทีม หนึ่งหัวหน้าทีมคือครูสอน สอง เด็กในค่ายที่ชนะจำนวนกลุ่มละห้าคน บินฟรีกินฟรีอยู่ฟรี เที่ยวฟรี แต่ต้องชนะจบ แต่ต้องชนะจบ จบบอพี่น้องจบบอ ชนะเลิศไปฮ่องกง กินฟรีอยู่ฟรีเที่ยวฟรีเที่ยวดิสนีย์แลนด์พร้อมพาไปมูเตลู พร้อมพาไปมูเตลู พร้อมพาน้องๆไปมูเตลู โอ้ นั่งกับเบิร์เลยดินั่งกับมาของนางเลยแบบแล้วแต่แล้วแต่มึงจะมากูก็มาของกูไหม กูงงมาก
ถ้าเยอะว่าผีบึ้งเข้ามานี่
อืม การชนะ มีผลจากคะแนนโหวตออนไลน์ด้วย เอฟ ซี เริ่มตัดสินได้คือโหวตเข้ามา